สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับมื้อนี้ผมก็สิมาพาพี่น้องมาเบิ่งฟาร์มกระต่ายแบบของฟาร์มของสอสุทธิชัยครับ ครับผมฝากช่อง MC สุทธิชัยไว้ได้ด้วยครับ ครับผมพร้อมแล้วผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งฟาร์มเลี้ยงกระต่ายกับฟาร์มเพาะพันธุ์ปลากัดของผมเลยครับ ครับผู้ใดสนใจ อยากได้กระต่ายเลี้ยงหรือว่า บ่มีกระบ่มีที่เลี้ยงกระต่ายหรือว่าอยากบริจาคกระต่ายก็สนใจสอบถามมาครับใต้ใต้เพจครับสุทธิชัยครับผม MC สุทธิชัยครับรับเลี้ยงกระต่ายทุกสายพันธุ์ครับขอบคุณครับไปดูคลิปได้เลยครับขอบคุณทุกคู่ทุกคนครับผม สวัสดีครับมาเบิ่งฟาร์มกระต่ายของผมแบบบ้านๆครับผม กรงตัวนี้ผมก็ได้เฮ็ด ลงทุนไปประมาณห้าร้อยบาทเด้อครับ ครับผม เป็นกระต่ายสายพันธุ์ไทยผสมนะครับผสมฮอลแลนด์นะครับ พี่น้องครับเบื้องโตมันเลยพี่น้องงามครับพี่น้อง บักโบครับผมซื้อมันครับ มันซื้อโบครับผม เบื้องตัวนี้ครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นสายพันธุ์ฮอลซีแลนด์นะครับฮอลแลนด์นะครับ เป็นกระต่ายขาวนะครับกระต่ายขาวตาแดงครับผม สายพันธุ์ฮอลซีแลนด์ครับถ้าผมเว้าบ่ผิดนะครับ เป็นอาหารนะครับอาหารที่ผมให้นี่ จะเป็นประเภทอาหารเม็ดครับผม ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ครับผู้ใดบ่มีที่เลี้ยงกระต่ายหรือว่าจังใดก็ ลองสอบถามอิน inbox มาใต้ คลิปนี้นะครับ ผมรับเลี้ยงกระต่ายครับผม บ้านไผที่เขาบ่ให้เลี้ยงกระต่ายก็ ลอง inbox มาถามผมได้ครับ ผมก็จะได้เพาะพันธุ์ไว้ถ้าขายครับผม เพาะพันธุ์ไปไว้ถ้าปล่อยบ้านนำเด้อครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ กระต่ายพันธุ์ พันธุ์อีหยังล่ะพันธุ์ฮอนซีแลนด์มา งามครับพี่น้องขาวดีครับ สวยงามมากครับผม มาเบิ่งให้โบกันกันครับโบมานี่โบมานี่เร็วลูกมา มานี่มา เบิ่งหลบโบใหญ่ครับพี่น้องใหญ่กว่าน้องอีกครับ ครับผมเป็นยังไงครับสวยงามไหมครับผม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกเที่ยนึงนะครับที่มอบโตสีขาวมาให้เฮาครับผม ตอนนี้กำลังไงครับกินดีครับผมอาหารนี่กินดีขนาดครับ ครับ บักโบมันเลี้ยงน้องดีคือยังนี่พี่น้อง เบิ่งรถครับ ผมว่าจะเลี้ยงพันธุ์ ใจแอนนะครับ แต่ว่าบ่คันมีเงินลงทุนครับผม ราคามันแพงครับ เมืองหลวดมันเรียกขนให้น้องมันครับ นุ่มมากครับ สายพันธุ์นี่ ครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งบ่อเพาะพันธุ์ปลากัดผมครับ ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อเพาะพันธุ์ปลากัดครับ ข้างเทิงสามสามตู้นี่สิเป็นแม่พันธุ์นะครับ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์ครับผม นี่ครับ สวยมากครับพ่อพันธุ์ครับ เป็นปลาหมอ ปลาหมอมาเลยครับ สวยครับผม ปลาหมอมาเลเซียครับ ตัวนี้ราคาสองร้อยบาทนะครับปลาหมอตัวนี้ครับเป็นพ่อพันธุ์ครับ ไซกัดครับ มาเฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งตัวแม่ครับ นี่เป็นปลากัดแม่พันธุ์ครับ เป็นหมอผสมมาเลครับ ตัวนี้เป็นหมอผสมกีตาร์นะครับ นี่ครับ แม่พันธุ์ครับผม เป็นพันธุ์หมอผสมครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับผม ผู้ใดสนใจปลากัดก็อย่าลืม inbox ทักเพจเข้ามาได้ครับใต้ใต้คลิปนี้นะครับ ผมมีครับ อยู่สมุทรปราการครับผม ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ครับ คัดแล้วครับ เก่งครับผม แม่พันธุ์สามตัวนะครับ ตอนนี้ให้แม่พันธุ์พักฟื้นครับ หลังผสมพันธุ์ครับ อาหารที่ใช้ก็จะเป็นอาหารประเภทนี้ครับ อาหารปลากัดเม็ดเล็กด้วยครับ ตัวนี้จะกินดีมากครับผม ครับทักทักมาคุยกันครับผม มีปลากัดหลากหลายสายพันธุ์ให้เรียกครับ เป็นบ่อผมเองครับ เป็นบ้านผมเองครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกระต่ายต่อครับผม ครับผม มาเบิ่งน้องกระต่ายจะกินอาหารครับ สวยงามมากครับผม น่าจะเป็น นิวซีแลนด์นะครับ ตัวนี้เป็นไทยผสมนิวซีแลนด์นะครับ สวยงามครับ ตัวนี้สี่เดือนครับผม ตัวนี้อ้ายแล้วว่าอายุประมาณสองเดือนครับ ตัวขาวนี่ครับ สวยทุกตัวครับ ถ้ามักน้อง น้องกระต่ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องกระต่ายในเด้อครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมครับ พี่น้องครับ